เมื่อตกอยู่ในสถานะความเป็นทาสไม่ว่าเจ้านายจะสั่งอะไรเราก็ต้องยอมทำตาม ถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากจะทำสิ่งนั้นก็ตาม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Movie กันอีกเช่นเคย และวันนี้เราจะมาดูเนื้อหาใน อี พี ที่ สอง ของซีรีส์สุดเดือดอย่าง Spartacus God of the Arena หลังจากที่บาเทียตัสถูกลุมกระทืบใน อี พี ก่อน และใน อี พี นี้เขาจะหาวิธีเอาคืนพวกนั้นยังไง หากพร้อมกันแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาก็ต่อจาก อี พี ที่แล้ว บาเทียตัสได้กระเสือกกระสนลุกขึ้นมา ทั่วทั้งตัวของเขาเต็มไปด้วยเลือด เพราะถูกทาริอัสกับพรรคพวกรุมกระทืบเมื่อคืนนี้ เขาเดินโซซัดโซเซกลับไปยังบ้านของเขา และก็ต้องนอนสมอยู่บนเตียงเป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ก่อนจะสามารถลุกขึ้นมาได้ เขาพยายามทำตัวให้แข็งแรงเร็วที่สุด เพื่อที่จะหาทางเอาคืนพวกนั้นให้ได้ และเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเห็นกาย่าก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ เพราะว่าเธอนั้นได้มาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้มาเกินสิบวันแล้ว และไม่ขยับเขยื้อนไปไหนสักที ฝั่งลูเคเชียก็ได้แต่บอกว่ากาย่านั้นสามารถทำประโยชน์ให้กับพวกเขาได้ และเธอก็ยังแนะนำให้บาเทตัสเอาเรื่องนี้ไปบอกกับท่านเจ้าเมืองอีกด้วย แต่ทางฝั่งบาเทตัสก็บอกไปทันทีว่าเขาจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับท่านเจ้าเมืองเด็ดขาด เพราะว่าท่านเจ้าเมืองก็เป็นแค่หุ่นเชิดของทาริอัสเท่านั้น ถึงแม้ไปบอกก็คงทำอะไรไม่ได้ เขาจึงจะต้องหาวิธีเอาคืนทาริอัสด้วยตัวของเขาเอง และภาพก็ตัดมาที่ทาริอัสกับเวทีอัส พรุ่งนี้จะมีขุนนางจากกรุงโรมที่มีชื่อว่าวาลัสมาที่นี่ เพื่อจะมาเลือกนักสู้ในเมืองคาปัวไปสู้ในงานงานหนึ่ง และทาริอัสก็ติดธุระกับท่านเจ้าเมือง เขาจึงสั่งให้เวทีอัสไปคอยต้อนรับวาลัสแทน และในระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่นั้น ทั้งสองก็ได้มาเจอกับมาคัสที่กำลังมาหาซื้อไวน์อยู่ในตลาด เพราะเขาจะนำมันไปเป็นของขวัญให้กับบาเทียตัสที่หายจากอาการบาดเจ็บ ฝั่งทาริอัสเมื่อรู้แบบนั้นเขาก็ขอออกค่าไวน์ให้แถมยังฝากข้อความไปให้กับบาเทตัสอีกด้วย มาคัสที่ไม่มีทางเลือกก็จำเป็นจะต้องรับฟัง เพราะไม่งั้นเขาอาจจะพบจุดจบเหมือนกับบาเทตัสได้ ส่วนทางฝั่งบ้านของบาเทตัส เหล่านักสู้ก็ยังคงฝึกซ้อมกันอย่างขยันขันแข็ง แกนนีคัสก็ได้ซ้อมฝีมือกับนักสู้คนหนึ่งซึ่งเป็นคนรักของบากา และเขาก็สามารถเอาชนะได้ตลอด ส่วนทางฝั่งคิกซัสก็ยังคงฝึกซ้อมกับอนาไมอัส วันเวลาผ่านไปฝีมือของเขาก็พัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถต่อกรกับอนาไมอัสได้หลายกระบวนท่าฝั่งกาย่าเมื่อเห็นเรือนร่างของคิกซัสเธอก็แทบจะทนไม่ไหว เธอยืนจ้องคิกซัสตาแทบไม่กระพริบ ฝั่งคิกซัสก็กระหน่ำจู่โจมเข้าใส่อนาไมอัสอย่างต่อเนื่อง แต่ก็โดนอนาไมอัสซัดเขาจนล้มลงไป คิกซัสพยายามลุกขึ้นมาและจู่โจมอีกครั้ง แต่ก็โดนอนาไมอัสปลดอาวุธเขาได้อย่างง่ายดาย ระหว่างนั้นอนาไมอัสก็สอนวิธีให้กับเขา โดยบอกว่าเจ้าจู่โจมเหมือนกับแพะไร้หัวคิด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่า เจ้าต้องล่อให้เขาเข้ามาและค่อยตอบโต้ คิกซัสก็เชื่อฟังทุกอย่างจากนั้นก็เริ่มการต่อสู้อีกครั้ง ทั้งสองได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด และคิกซัสก็ทำตามที่อนาไมอัสบอก คือหลอกล่อให้อนาไมอัสเข้าไป จนสามารถปลดอาวุธอนาไมอัสได้ แถมยังใช้โล่ฟาดเข้าใส่หน้าของอนาไมอัสอย่างจัง ทุกคนที่เห็นแบบนั้นต่างก็ต้องตกตะลึง เพราะไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าคิกซัสจะสามารถต่อกรกับอนาไมอัสได้ ทั้งๆที่เพิ่งมาฝึกเพียงไม่นาน ฝั่งอนาไมอัสเองก็ยิ้มอย่างดีใจ ที่สามารถสอนให้คิกซัสพัฒนาตัวเองได้ขนาดนี้ จากนั้นดอทเล่ก็สั่งให้คิกซัสไปซ้อมกับคนอื่น และคู่ซ้อมของเขาคนต่อไปก็คืออาชัวนั่นเอง อาชัวได้จู่โจมเข้ามาใส่เขาทันที แต่ก็โดนคิกซัสจัดการได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้คิกซัสไม่เหมือนเมื่อก่อนที่พวกเขาได้ต่อสู้กัน ฝีมือของคิกซัสนั้นพัฒนาไปมาก เพียงแค่แป๊บเดียวก็สามารถทำให้อาชัวลงไปกินดินได้ ทั้งสองสนิทกันมากขึ้น เพราะเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันที่ยังไม่ได้รับตาของบ้านบาเทียตัส ส่วนทางฝั่งดอทเล่ก็เข้ามาเอ่ยปากชมอานาเมอัสที่สามารถฝึกให้คิกซัสพัฒนาได้ขนาดนี้ และเขาก็จะไปคุยกับบาเทียตัสเพื่อที่จะให้อานาเมอัสกลับไปขึ้นบนสังเวียนได้อีกครั้ง อานาเมอัสที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก ส่วนทางฝั่งแกนนีคัสก็สามารถจัดการคู่ซ้อมของเขาได้อย่างง่ายดายไม่ว่าใครเขาก็สามารถเอาชนะได้หมด เขารู้สึกว่ามันง่ายเกินไปที่จะต้องประดาบกับคนเหล่านั้น เขาจึงเข้ามาพูดกับดอทเล่ว่าข้าอยากจะสู้กับคนที่สูสีกับข้าสักหน่อย บางทีถ้าอานาไมอัสว่างท่านน่าจะควรให้เขามาสู้กับข้าหน่อยนะ ฝั่งดอทเล่เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้า รีบบอกกับอานาไมอัสทันที ว่าเจ้าจงออกไปแสดงให้แกนนีคัสเห็น ว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าสังเวียนตัวจริง ฝั่งอนาไมอัสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก เขารีบหยิบดาบและโล่ขึ้นมาและเข้าไปสู้กับแกนนีคัสทันที ทั้งสองได้เข้าประลองกันอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใคร ส่วนทางฝั่งมาคัสเขาก็ได้เอาไวน์มามอบให้กับบาเทียตัสเพื่อเป็นของขวัญที่เขาหายจากอาการบาดเจ็บ ฝั่งบาเทียตัสก็รับไวน์ไว้และเขาก็รีบขอโทษ ที่เขาหวังสูงเกินไปไปมีเรื่องกับคนเหล่านั้น จนทำให้พวกเขาถูกตัดสิทธิ์ส่งนักสู้เข้าแข่งขันในงานเปิดสังเวียนใหม่ แต่ฝั่งมาคัสเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็ตอบไปว่าทาริอัสยอมที่จะเพิ่มเงินให้เป็นสองเท่าในการซื้อตัวแกนนีคัสหากท่านยอมเขาจะให้นักสู้ของท่านได้ลงสู้ในศึกสำคัญสำคัญและจะได้ลงแข่งในงานเปิดสังเวียนใหม่อีกด้วย และไวน์นั่นเขาก็เป็นคนจ่ายเงินให้ ฝั่งบาเทตัสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็โมโหเป็นอย่างมาก เขาพูดขึ้นทันทีว่าเจ้าเห็นบาดแผลบนใบหน้าของข้าไหม นี่แหละคือสิ่งที่พวกมันทำกับข้า หลังเขาพูดจบก็ปาไวน์นั้นทิ้งทันที เขาชี้ไปที่มาคัสและถามไปว่า แล้วท่านล่ะได้อะไรจากการนำข่าวของทาริอัสมาบอกกับข้า มาคัสก็บอกไปตามตรงว่าข้าก็ได้สิทธิ์เหมือนกับท่าน สามารถส่งนักสู้ลงแข่งขันในงานเปิดสังเวียนใหม่ได้ และอีกอย่างข้าก็ไม่มีทางเลือก หากว่าข้าไม่นำข้อความของเขามาบอกชะตาของข้าก็คงไม่ต่างอะไรจากท่าน แถมทาริอัสยังอยากจะได้คำตอบเดี๋ยวนี้ด้วย เพราะว่าเขาจะเอาแกนิคัสไปเสนอให้กับวาลัสที่มาจากกรุงโรม เวทีอัสจะไปต้อนรับเขาตอนเที่ยงพรุ่งนี้ ซึ่งเมื่อกาย่าได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นทันที ว่าเธอนั้นเคยเจอกับวาลัสมาก่อน เขาเป็นคนที่มีอิทธิพลและมั่งคั่งเอามากๆคนหนึ่ง มาคัสก็ให้บาเทตัสรีบตัดสินใจ หลังพูดจบเขาก็เดินไปจากที่นั่น ส่วนทางฝั่งบาเทตัสนั้น ตอนนี้เขาโมโหอย่างหนัก เพราะไม่รู้จะแก้แค้นคนเหล่านั้นได้ยังไงกัน และในจังหวะนั้นก็มีนักสู้ฝึกหัดคนหนึ่งโดนซัดจนล้มลงไป และเขาก็ชูสองนิ้วเพื่อยอมแพ้ บาเทตัสที่เห็นแบบนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เขารีบสั่งให้ดอทเล่ส่งนักสู้ฝึกหัดคนนั้นไปขายในเหมืองทันที ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นต่างพากันตกใจเป็นอย่างมาก พวกทหารยามก็รีบมาจับชายคนนั้นไปมัดไว้ เพื่อที่จะเตรียมไปส่งขายใช้แรงงานที่เหมือง บาเทตัสก็พูดกับทุกคนด้วยความโมโห ว่านักสู้บ้านหลังนี้จะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด พวกเจ้าต้องรอให้กำแพงถล่มซะก่อนจึงจะสามารถชูนิ้วยอมแพ้ได้ นักสู้ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อ ฝั่งดอทเล่เองก็ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่จะส่งนักสู้ไปขายในเหมืองเพียงเพราะอารมณ์เสียแบบนี้ ส่วนบาเทตัสก็ต้องรีบหาวิธีที่จะให้นักสู้ของเขาสามารถเข้าไปสู้ในงานสำคัญสำคัญได้ และแล้วเขาก็คิดออกว่าทาลีอัสก็เป็นแค่นายหน้าคนหนึ่งเท่านั้น หากว่าวาลัสคนที่มาจากกรุงโรมเลือกนักสู้ของเขา ทาลีอัสที่เป็นเพียงนายหน้าก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ และพวกเขาก็รู้ว่าเวทีอัสนั้นจะไปพบกับวาลัสพรุ่งนี้ตอนเที่ยง เขาจึงมีแผนจะทำอะไรบางอย่าง ส่วนทางด้านคิกซัสกับอาชัวและอีกคนหนึ่งก็ยังคงต้องฝึกแบกท่อนไม้จนมืดค่ำ เมื่อถึงเวลากินอาหารดอทเทเล่จึงสั่งให้พวกเขาหยุด ทั้งสามก็รีบไปตักอาหารและไปนั่งรวมตัวกันอยู่ในที่ที่หนึ่ง พวกเขาไม่ค่อยประสบอารมณ์สักเท่าไหร่ที่มีหนึ่งในพวกเขากำลังจะถูกส่งไปยังเหมือง และพวกเขาก็ต้องยิ่งฝึกหนักขึ้นไปอีก เพื่อที่จะได้รับตราของบ้านบาเทตัสให้ได้ และเมื่ออาโชตักอาหารเข้าปากก็พบว่า พวกนั้นได้แอบฉี่ใส่ในอาหารของพวกเขา และพวกนั้นก็พากันหัวเราะเยาะออกมาด้วยความสะใจ ที่ได้แกล้งเด็กใหม่อย่างพวกของคิกซัสส่วนทางฝั่งแกนนีคัสก็เข้ามาดื่มไวน์ในห้องของอานาไมอัส พวกเขาพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน แกนนีคัสนับถืออานาไมอัสเหมือนกับพี่ชายแท้ๆ และก็นับเมลิต้าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาด้วย ทั้งสามต่างดื่มไวน์และพูดคุยกันด้วยความสนุกสนาน เมื่อดื่มเสร็จแกนนีคัสก็เดินทางจะกลับไปยังห้องของเขา และในระหว่างนั้นคิกซัสก็ได้มาหาเขาเพื่อขอคำแนะนำ เพราะเขาไม่อยากจะไปจบชีวิตลงในเหมือง ฝั่งแกนนีคัสก็ตอบไปเพียงสั้นๆ ว่ามีเพียงทางเดียวเท่านั้นที่เจ้าจะเป็นผู้ชนะได้ ซึ่งนั่นก็คือห้ามแพ้เด็ดขาด หลังพูดจบเขาก็เดินจากไป คิกซัสที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันที ว่าเขาจะต้องฝึกหนักมากกว่านี้เป็นหลายเท่า เพื่อที่จะสามารถผ่านการทดสอบได้ เช้าวันต่อมาบาเทตัสก็กำลังเตรียมพร้อมเพื่อจะไปยังตลาด และเขาก็สั่งให้ดอทเล่ไปเตรียมบาก้าเอาไว้ เพราะเขาจะให้บาก้าเป็นบอดี้การ์ดของเขาไปยังตลาด แต่ทางฝั่งดอทเล่กลับไม่เห็นดีเห็นงามด้วย เพราะว่าบาก้านั้นเป็นนักสู้ไม่ควรที่จะนำไปเป็นบอดี้การ์ดแบบนั้น แต่บาเทตัสก็ไม่สนอะไรทั้งสิ้น เขาบอกไปเพียงสั้นๆว่าจงทำตามที่ข้าสั่ง และไปเตรียมพวกไซเลียนสองคนนั้นไปกับข้าด้วย เมื่อดอทเล่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งไม่เห็นด้วย ในเรื่องที่บาเทตัสสั่งให้นำนักสู้ที่มีแววไปขายที่เมืองแบบนั้น บาเทตัสที่ไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงด้วย เขาจึงสั่งให้ดอทเล่ไปเตรียมพวกไซเลียน และคนที่จะถูกส่งไปยังเหมือง โดยบอกว่าข้าจะพาพวกนั้นเข้าไปในเมือง เพื่อให้พวกเขาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง หากว่าพวกเขามีความสามารถข้าจะเก็บพวกเขาเอาไว้ ดอทเล่ที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบทำตามคำสั่ง จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางไปยังตลาด บาเทตัสก็บอกแผนการของเขาให้กับพวกอาชัว หากทำงานนี้สำเร็จพวกเขาจะได้รับรางวัล เป็นตราประจำบ้านของบาเทตัส โดยที่ไม่ต้องทดสอบต่อสู้กับคนอื่นๆอีก พวกของอาชัวที่ได้ยินข้อเสนอแบบนั้น ก็กระตือรือร้นที่จะทำงานนี้ให้สำเร็จให้ได้ พวกนั้นรีบเข้าประจำที่เพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ ส่วนทางฝั่งกายากับลูเคเชียก็พากันเดินมาในตลาดเพื่อทำอะไรบางอย่าง และไม่นานวาลัสเศรษฐีที่มาจากกรุงโรมก็เดินทางมาถึงที่นั่น กายากับลูเคเชียก็รีบเข้าไปหาทันที ส่วนทางฝั่งพวกของอาชัวคนหนึ่งก็ได้ไปดักรอเวทีอัส คนที่จะมาต้อนรับวาลัส คนของอาชัวเข้าไปหาและบอกว่าข้าคือทาสของวาลัส และวาลัสก็อยากจะเห็นสนามประลองใหม่ เขาจึงเดินทางไปรอท่านที่นั่น และให้เวทีอัสตามเขาไปหาวาลัส ฝั่งเวทีอัสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็หลงเชื่อและตามทาสคนนั้นไป ทาสคนนั้นพาเขาเข้าไปในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่งโดยที่มีอาชัวกับคนของเขาอีกคนหนึ่งดักรออยู่ตรงนั้นและเมื่อได้โอกาสพวกเขาก็ลงมือจัดการคนของเวทีอัสทันทีส่วนทางฝั่งเวทีอัสก็โดนกระทืบอย่างหนักจนปางตายแต่พวกเขาก็ยังไม่เอาให้ถึงชีวิตเวทีอัสนอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นพวกของอาชัวก็ทำการฉี่ใส่ทันทีเพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับบาเทียตัสจากนั้นอาชัวก็ทำการสังหารคนของพวกเขาทิ้งโดยบอกว่าเวทีอัสได้เห็นหน้าของเจ้าแล้วและนายท่านก็สั่งให้ข้าทำแบบนี้หลังพวกเขาจัดการเสร็จก็รีบหนีไปจากตรงนั้นทันทีส่วนทางด้านวาลัสเมื่อมาถึงก็ไม่เห็นเวทีอัสมารอต้อนรับเขาและนั่นมันก็ทำให้เขาหงุดหงิดเป็นอย่างมากและในตอนนั้นกาย่าก็ได้โอกาสเข้าไปคุยกับวาลัสทันทีและก็ชักชวนให้วาลัสไปพักที่บ้านของบาเทตัสก่อนในระหว่างที่รอเวทีอัสแบบนี้ตอนแรกวาลัสก็ไม่อยากไปแต่ไม่ว่าจะรอนานแค่ไหนเวทีอัสก็ยังไม่มาสักทีแถมที่นี่อากาศก็ยังร้อนมากๆอีกด้วยสุดท้ายเขาจึงยอมตกลงที่จะไปยังบ้านของบาเทตัสบาเทตัสเองก็คอยสังเกตการอยู่ไม่ห่างพอเขาเห็นแบบนั้นก็ดีใจแบบสุดๆที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้พอวาลัสมาถึงบ้านของเขาพวกเขาก็ทำการต้อนรับอย่างไม่ขาดตกบกพร่องพวกเขาพูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆและพอประสบโอกาสบาเทตัสก็พูดถึงเรื่องนักสู้โดยบอกว่าเขาก็มีนักสู้ดีๆเยอะเลยล่ะฝั่งวาลัสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจไม่น้อยเพราะเขาเพิ่งรู้ว่าบาเทตัสนั้นก็เป็นคนฝึกนักสู้เช่นกันฝั่งกาย่าก็รีบเสริมไปทันทีว่านักสู้ของบ้านบาเทตัสนั้นเก่งๆทั้งนั้นดีกว่าของเวทีอัสซะอีกแถมยังราคาย่อมเยากว่าอีกด้วยฝั่งวาลัสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เริ่มสนใจมากขึ้นและกาย่าก็รีบพาเขาเดินออกไปที่ระเบียงทันทีดอทเทเล่ก็สั่งให้ทุกคนหยุดและเรียงแถวเพื่อรอฟังคำสั่งจากบาเทตัสวาลัสที่เห็นแบบนั้นก็ขอให้บาเทตัสสาธิตให้เขาดูหน่อยฝั่งบาเทตัสก็รีบทำตามทันทีเขาเรียกแกนิคัสออกมาจากแถวและก็ให้วาลัสเป็นคนเลือกว่าจะให้ใครมาต่อสู้กับแกนิคัสแต่วาลัสก็ยังไม่ทันเลือกกาย่าก็พูดขึ้นทันทีว่าเจ้ากอคนนั้นยังไงล่ะใครกันจะไม่ตื่นเต้นที่จะได้เห็นการต่อสู้กันจนตายคาสังเวียนฝั่งบาเทตัสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็บอกไปทันทีว่าคิกซัสนั้นยังไม่ได้รับตาของบ้านบาเทตัสเขายังเป็นแค่นักสู้ฝึกหัดเท่านั้นกลัวว่ามันจะจบเร็วเกินไปหน่อยแต่ทางฝั่งวาลัสกลับชอบโดยบอกว่าดีเพราะว่าข้างนอกนี้อากาศมันร้อนข้าอยากจะเห็นมันจบเร็วๆบาเทตัสก็ไม่มีทางเลือกจึงจำเป็นจะต้องยอมทำตามเขาเรียกคิกซัสออกมาจากแถวเพื่อเป็นคู่ต่อสู้กับแกนีคัสแต่เมื่อวาลัสเห็นว่านักสู้เหล่านั้นกำลังจะใช้ดาบไม้สู้กันเขาก็พูดขึ้นทันทีว่าท่านให้พวกเขาใช้ดาบไม้สู้กันอย่างนั้นหรอถ้าอย่างนั้นคนพวกนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากเด็กๆไม่ใช่นักสู้ที่แท้จริงหรอกบาเทตัสที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงจึงจำเป็นต้องจำใจทำตามที่วาลัสต้องการเขาสั่งให้เปลี่ยนอาวุธเป็นดาบจริงเพื่อสู้กันฝั่งเหล่านักสู้ก็ไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่เพราะรู้ๆกันอยู่ว่าคิกซัสนั้นเพิ่งเป็นนักสู้ฝึกหัดแถมยังต้องมาสู้โดยใช้ดาบจริงอีกทุกคนต่างก็คิดว่าคิกซัสจะไม่สามารถรอดจากการสาธิตนี้ได้อย่างแน่นอนเมื่อบาเทตัสให้สัญญาณคิกซัสก็จู่โจมเข้าใส่แกนิคัสทันทีแต่ว่าแกนิคัสก็หลบหลีกได้แล้วก็ซัดเข้าให้อย่างจังจนทำให้คิกซัสล้มลงไปทันทีแกนิคัสก็ยังไม่เข้าไปซ้ำหากเขาเข้าไปซ้ำคิกซัสก็คงตายไปแล้วเขายังคงยืนรอให้คิกซัสลุกขึ้นมาใหม่ฝั่งคิกซัสก็ตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาและจู่โจมเข้าไปใส่อีกครั้งแต่ก็โดนแกนิคัสซัดเข้าให้จนเขาร่วงลงไปเป็นครั้งที่สองและในจังหวะนั้นอาโชกับพวกของเขาอีกคนหนึ่งก็กลับมาและเมื่อเห็นว่าคิกซัสกำลังต่อสู้กับแกนิคัสอยู่พวกเขาก็รู้สึกเป็นห่วงคิกซัสไม่น้อยเพราะถือว่าคิกซัสนั้นก็เป็นหนึ่งในพวกของเขาพวกเขาต่างทำใจ ว่านักสู้ฝึกหัดคงจะเหลือแค่พวกเขาสองคนเท่านั้นแกนนีคัสจัดการคิกซัสล้มลงไปครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ด้วยความใจสู้คิกซัสก็ไม่ยอมเด็ดขาดและเมื่อโอกาสมาถึงคิกซัสก็ทำตามอย่างที่อนาไมอัสเคยสอนเอาไว้จนสามารถปลดอาวุธของแกนนีคัสได้แล้วก็ฟาดโล่เข้าใส่แกนนีคัสเต็มๆจากนั้นก็จู่โจมเข้าไปใส่อย่างหนักหน่วงอาชัวที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกมีหวังมากขึ้นสุดท้ายคิกซัสก็สามารถทำให้แกนนีคัสล้มลงไปได้คิกซัสดีใจมากเลยรีบเข้าไปซ้ำทันทีแต่ว่าแกนนีคัสก็ยังคงหลบหลีกได้ตอนนี้เขาเริ่มโกรธที่คิกซัสสามารถทำให้เขาหลั่งเลือดได้เขาม้วนตัวไปหยิบดาบของเขาขึ้นมาและในตอนนั้นคิกซัสก็พุ่งเข้ามาใส่ด้วยความเร็วสูงแต่ก็โดนแกนนีคัสสับเข้าให้อย่างจังจนทำให้คิกซัสล้มลงและไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีกต่อไปแต่แกนนีคัสก็ยังเอ่ยปากชมเขาว่าเจ้าพยายามได้ดีมากการต่อสู้เป็นอันจบลงเพียงเท่านี้คิกซัสพ่ายแพ้ให้กับแกนนีคัสอย่างราบคาบฝั่งบาเทตัสก็พูดกับวาลัสทันทีว่าท่านเคยเห็นการสาธิตอะไรแบบนี้ไหมบอกแล้วว่านักสู้ของข้านั้นมีฝีมือมากขนาดไหนท่านอยากจะให้ทำยังไงกับคนที่แพ้จะให้มันอยู่หรือว่าจะให้มันตายฝั่งวาลัสก็ให้กายาเป็นคนเลือกว่าจะให้คิกซัสอยู่หรือว่าจะให้ตายทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นต่างก็เริ่มหวั่นๆเพราะรู้กันอยู่ว่ากายานั้นอยากจะเห็นการต่อสู้จนตายคาสังเวียนพวกเขาต่างพากันกังวลกลัวว่ากายาจะสั่งให้ฆ่าคิกซัสเธอคิดอยู่พักใหญ่และแล้วเธอก็บอกว่าให้เขาอยู่ต่อเถอะเขายังมีประโยชน์อีกเยอะคิกซัสจึงรอดชีวิตจากการสาธิตครั้งนี้ไปได้จากนั้นกายาก็ชวนวาลัสไปหาความรื่นรมอย่างอื่นในบ้านอีกและเธอก็แอบกระซิบบาเทตัสว่าวาลัสนั้นเป็นคนไม่รู้จักพอหากว่าได้ดื่มไวน์และสูบฝิ่นแล้วเขาจะทุ่มจนสุดตัวแบบสุดๆและในระหว่างนั้นก็ให้แกนนิคัสไปอาบน้ำและชโลมน้ำมันเอาไว้ก่อนที่จะพาขึ้นไปหาวาลัสในเวลาอันสมควรฝั่งบาเทตัสก็ไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่เพราะว่าวาลัสได้เห็นฝีมือของนักสู้ของเขาแล้วแต่ยังไม่พูดถึงเรื่องการหานักสู้อีกเขาจึงจำใจต้องทำตามที่กาย่าบอกบาเทตัสรีบลงมาบอกกับดอทเล่ให้เตรียมแกนิคัสเอาไว้ให้พร้อมเพื่อที่จะนำขึ้นไปหาวาลัสบนคฤหาสน์แต่ทางฝั่งดอทเล่ก็ยังคงถามถึงพวกของอาชัวคนหนึ่งที่ออกไปและไม่กลับมาพร้อมกับพวกของอาชัวฝั่งบาเทตัสก็พูดไปเพียงสั้นๆว่าข้าให้โอกาสเขาแล้วและเขาก็ได้รับรางวัลไปแล้วด้วยส่วนพวกไซเลียนสองคนที่เหลือนั้นก็ให้รางวัลกับพวกเขาเช่นกันซึ่งนั่นก็คือให้ตาของบ้านบาเทตัสกับพวกเขาซะดอทเล่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าพวกของอาชัวนั้นจะได้รับตาของบ้านบาเทตัสโดยที่ไม่ผ่านการทดสอบอะไรทั้งสิ้นเขาเริ่มขึ้นเสียงใส่บาเทตัสว่าการกระทำแบบนี้มันเหมือนกับยามเกียรติของนักสู้บ้านบาเทตัสไม่สมควรที่จะทำอย่างยิ่งและนั่นมันก็ทำให้บาเทตัสไม่พอใจเป็นอย่างมากเขาตอบไปทันทีว่าเจ้าจงไปทำตามที่ข้าสั่งเดี๋ยวนี้และก็ไปบอกกับอานาไมอัสด้วยให้เขาเตรียมพร้อมรับหน้าที่เป็นดอทเล่ใหม่แทนเจ้าฝั่งดอทเล่ที่ได้ยินแบบนั้นก็หยุดชะงักทันทีที่จะต้องเสียตำแหน่งดอทเล่ให้กับอานาไมอัสถึงแม้จะไม่อยากทำแต่เขาก็ขัดคำสั่งเจ้านายไม่ได้เลยต้องรีบออกไปจัดการตามที่บาเทตัสสั่งเพียงไม่นานแกนิคัสก็พร้อมที่จะขึ้นไปบนคฤหาสน์บาเทตัสก็เข้ามาบอกกับแกนิคัสว่าเจ้าจงไปปรนเปรอวาลัสจงทำทุกอย่างตามที่เขาบอกถึงแม้ว่าเขาจะสั่งให้เจ้าอมเจ้านั่นของเขาเจ้าก็ต้องทำแกนิคัสที่เป็นทาสก็ไม่มีทางเลือกก็จำเป็นต้องน้อมรับคำสั่งทุกสิ่งทุกอย่างและเมื่อวาลัสเมาได้ที่แล้วพวกเขาก็พาแกนิคัสเข้ามาหาวาลัสที่เห็นเรือนร่างของแกนิคัสก็ตาลุกวาวทันทีเขารีบเดินเข้ามาลูบไล้ตามตัวของแกนิคัสจากนั้นก็ล้วงเข้าไปที่เป้าของแกนิคัสเต็มๆแกนิคัสก็ได้แต่ยืนนิ่งๆไม่สามารถทำอะไรได้ วาลัสค่อยๆกระซิบถามแกนนีคัสว่าเจ้าใช้ไอ้นั่นของเจ้าเก่งเหมือนกับที่ใช้ดาบหรือเปล่าแกนนีคัสก็จำเป็นพยักหน้าและวาลัสก็พูดขึ้นทันทีว่าข้าอยากจะชมการสาธิตแต่เขากลับไม่ยอมทำด้วยตัวเองโดยบอกว่าวันนี้ข้าเหนื่อยมาทั้งวันแล้วข้าอยากจะเป็นผู้ชมมากกว่าและก็สั่งให้แกนนีคัสไปทำกับเมลิต้าเมียของอานาไมอัสแทนเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะแกนนีคัสและเมลิต้าเพราะทั้งสองนั้นเป็นเหมือนเพื่อนรักกันแถมเมลิต้ายังเป็นเมียของอานาไมอัสอีกด้วยลูเคเชียก็ไม่อยากจะให้ทำเช่นกันเพราะว่าเมลิต้านั้นเป็นคนสนิทของเธอเธอจึงจะรีบปฏิเสธแต่บาเทตัสก็กลัววาลัสจะหลุดมือไปเขาจึงสั่งให้แกนีคัสทำตามที่วาลัสต้องการเมลิต้ากับแกนีคัสก็จ้องมองตากันโดยที่ไม่สามารถปฏิเสธอะไรได้ส่วนทางด้านล่างคฤหาสน์อาชัวกับเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งก็ได้รับตราของบ้านบาเทตัสจริงๆฝั่งเหล่านักสู้คนอื่นๆก็ไม่ค่อยพอใจเป็นอย่างมากที่พวกนั้นได้ตราของบ้านบาเทตัสโดยที่ไม่ได้ทดสอบอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ดอทเล่โกรธแบบสุดๆเขาทำการตีตราให้กับอาชัวแต่ไม่ยอมเอ่ยคำปฏิญาณอะไรทั้งสิ้นโดยบอกว่าเขาจะไม่ยอมให้พิธีอันศักดิ์สิทธิ์ต้องแปดเปื้อนเด็ดขาดจากนั้นเขาก็สั่งให้อานาไมอัสหยิบดาบขึ้นมาสู้กับเขาฝั่งอานาไมอัสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็งงเพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นส่วนทางข้างบนคฤหาสน์แกนิคัสกับเมลิต้าก็กำลังจะเริ่มมีอะไรกันวาลัสก็สั่งให้แกนิคัสถอดเสื้อผ้าของเมลิต้าออกแกนิคัสก็ต้องยอมทำตามฝั่งเมลิต้าเองก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ยืนร้องไห้อยู่แบบนั้นทั้งสองนอนลงกับพื้นและเมลิต้าก็สั่งให้แกนิคัสรีบทำเรื่องราวมันจะได้จบจบแกนิคัสก็ไม่มีทางเลือกรีบทำตามที่เธอบอกฝั่งวาลัสที่มองดูอยู่ก็ชอบใจเป็นอย่างมากและก็จัดการตัวเองอยู่ตรงนั้นซะเลยส่วนทางด้านล่างของคฤหาสน์ดอทเทเล่ก็ทำการจู่โจมเข้าไปใส่อนาไมอัสอย่างหนักหน่วงแต่ฝั่งอนาไมอัสนั้นก็ไม่ยอมตอบโต้เพราะเขาไม่รู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่แต่ดอทเทเล่ก็จู่โจมเข้าใส่อยู่เรื่อยๆจนทำให้อนาไมอัสเลือดออกอนาไมอัสก็ไม่มีทางเลือกอีกต่อไปจึงจำเป็นจะต้องตอบโต้ต่อสู้กับดอทเทเล่ทั้งสองนี่ต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงต่างฝ่ายต่างก็เก่งไม่มีใครยอมใครดอทเทเล่จู่โจมเข้าไปอย่างหนักจนทำให้อนาไมอัสเกือบจะตกลงไปจากหน้าผาแต่ในจังหวะนั้นอนาไมอัสก็สามารถแทงดาบเข้าใส่ดอทเทเล่อย่างจังทำให้ดอทเทเล่ล้มลงไปกับพื้นในขณะที่ข้างบนคฤหาสน์แกนิคัสกับมิลิต้าก็ใกล้จะเสร็จสิ้นภารกิจทั้งสองเริ่มมีอารมณ์ร่วมมากขึ้นจนไปถึงเป้าหมายพร้อมๆกันในที่สุดทั้งสองต่างจ้องหน้ากันอยู่แบบนั้นโดยที่ไม่พูดอะไรส่วนทางฝั่งดอทเทเล่ที่ลานฝึกเขาก็พูดกับอานาไมอัสด้วยความภูมิใจว่าข้าสอนเจ้ามาดีจากนั้นเขาก็สิ้นใจอานาไมอัสก็เสียใจเป็นอย่างมากที่ต้องมาฆ่าดอทเทเล่คนที่ฝึกเข้ามากับมือแบบนี้เขารีบนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไปบอกกับบาเทตัสฝั่งบาเทตัสก็รีบออกมาเจออานาไมอัสเพราะกลัวอานาไมอัสรู้เรื่องที่เกิดขึ้นบนคฤหาสน์นี้อานาไมอัสก็บอกไปตามตรงว่าเขาไม่รู้สาเหตุว่าทำไมดอทเทเล่ถึงอยากจะสู้กับเขาด้วยทางด้านบาเทตัสก็ตอบไปตามความจริงว่าเขาจะให้อานาไมอัสขึ้นมาเป็นดอทเทเล่แทนคงเป็นเพราะเรื่องนี้จึงทำให้เขาโกรธและไปท้าสู้กับเจ้าจากผลงานที่เจ้าสอนให้คิกซัสต่อสู้จนฝีมือของเขาพัฒนาไปมากมันเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าเจ้านั้นคู่ควรที่จะเป็นดอทเทเล่ที่เก่งกาจได้จากนั้นบาเทตัสก็สั่งให้อานาไมอัสกลับไปยังห้องของเขาและทางข้างบนคฤหาสน์วาลัสก็พออกพอใจในการต้อนรับวันนี้เอามากๆวันนี้เขาจะขอกลับก่อนและจะมาตกลงเรื่องธุรกิจกันวันพรุ่งนี้แถมยังบอกอีกว่าเขาอยากจะเห็นแกนิคัสต่อสู้อีกจากนั้นเขาก็เดินทางกลับเข้าไปในเมือง บาเทตัสดีใจเป็นอย่างมากที่สามารถทำให้วาลัสสนใจในแกนีคัสได้ จากนั้นเขาก็รีบไปพูดกับแกนีคัสและเมลีตาว่าสิ่งที่เราทำกำลังจะยกระดับของบ้านหลังนี้ แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยการทำผิดต่อพี่น้องและสามี เพราะงั้นพวกเจ้าต้องเก็บเรื่องที่เกิดขึ้นบนนี้เอาไว้เป็นความลับ อย่าบอกให้อนาเมอัสรู้เด็ดขาด ทั้งสองก็จำเป็นจะต้องยอมทำตาม เมลิต้ากลับมาล้างเนื้อล้างตัวทั้งน้ำตา ในขณะที่อนาเมอัสก็ยังคงเศร้าโศกเสียใจ ที่เพิ่งฆ่าดอทเทเล่ครูฝึกของเขาไป แต่กลับกันทางด้านฝั่งบาเทตัสกับลูเคเชีย พวกเขาต่างพากันเฉลิมฉลองด้วยความดีใจ ที่สามารถทำให้วาลัสพอใจได้ โดยที่ไม่สนใจใยดีว่าพวกทาสนั้นจะรู้สึกยังไงบ้าง บาเทตัสกับลูเคเชียก็ทำการมีอะไรกันอย่างเร่าร้อนอยู่ในห้องของพวกเขา ทางฝั่งกายาก็เดินมาเห็นอีกครั้ง และเธอก็ทนไม่ไหวอย่างเช่นเคย และก็ได้ทำการเข้าไปแจมด้วยซะเลย ทั้งสามต่างอีลุงตุงนางกันอยู่ในนั้นอย่างเร่าร้อน ส่วนทางด้านเมลิต้าเธอก็กลับเข้ามาหาอานาไมอัส ทั้งสองที่เพิ่งเจอเรื่องเลวร้ายมาเหมือนกัน ก็ได้แต่จ้องมองหน้ากันด้วยความเศร้า เมลิต้าก็พูดไปทางน้ำตา ว่าเราคือทาสเราไม่สามารถเลือกได้ ไม่ว่านายท่านจะสั่งอะไรเราก็ต้องทำตาม ทั้งสองต่างปลอบใจซึ่งกันและกันอยู่ในห้องของพวกเขา ที่ไม่สามารถปฏิเสธเจ้านาย ที่สั่งให้พวกเขาทำในสิ่งที่ไม่อยากจะทำได้ และ อี พี ที่สองก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ ตอนนี้เราได้รู้สาเหตุแล้ว ในเรื่องที่แกนีคัสเคยนอนกับเมียของอนาเมอัส จนทำให้พวกเขาผิดใจกันที่เราได้เห็นไปแล้วในภาคหลัก มันเป็นความจำใจที่ทั้งสองก็ไม่อยากจะทำ เพราะว่าขัดคำสั่งของเจ้านายไม่ได้ จนส่งผลไปถึงสายสัมพันธ์ของพวกเขาที่นับถือกันเหมือนกับพี่น้องมาอย่างยาวนานจนขาดสะบั้น เมื่ออนาเมอัสนั้นรู้ความจริง จากนี้เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อไป ไว้เราไปลุ้นกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปอีกเช่นเคย ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ